ดาวพุธย้ายราศี1พฤษภาดวงชะตารับเงินล้านนะ <laughs> ปรบมือปรบมือปรบมือทุกช่องทางนะดูจากพลังงานตรงนี้สำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ขอแสดงความยินดีด้วยเลยดวงชะตาของคุณเป็นดวงชะตาดึงดูดทรัพย์สินเงินทองเป็นดวงชะตาที่จะได้รับทรัพย์รับเงินรับทองรับโชครับลาภ1พฤษภานี้ดาวพุธย้ายราศีเวลา 16:21 น.จากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษกินระยะเวลาไปจนถึง17พฤษภาคม2518ต้องบอกเลยเป็นช่วงเวลานาทีทองของชีวิตดวงชะตาจะได้รับทรัพย์ได้จับเงินก้อนใหญ่ได้รับเงินก้อนโตนะมีโอกาสเหลือเกินว่าจะได้รับทรัพย์เนาะได้จับเงินล้านมีโชคหล่นทับจะได้จับเงินก้อนใหญ่จะได้จับเงินก้อนโตนะ โดยเฉพาะหากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่แล้วเกิดในลัคนาราศีและวันเกิดต่อไปนี้ต้องบอกเลยว่าโชคคูณ10โอ้ยเดี๋ยว ดวงคนรวยอ่ะคูณล้านนึกออกปะ นะคะดวงชะตาดีนะมีวาจาเด่นนะมีโอกาสที่จะได้เป็นเศรษฐีมีโอกาสที่จะได้จับเงินล้านมีโอกาสร่ำมีโอกาสรวยนะคะได้แก่คนที่เกิดในลัคนาราศีเมษมีนสิงห์กรกฎมิถุนแล้วก็ตุลค่ะและคนที่เกิดในวันเกิดต่อไปนี้นะคนที่เกิดในวันอาทิตย์อังคารพุธศุกร์แล้วก็เสาร์นั่นเอง6ลัคนาราศีและ5วันเกิดตามที่กล่าวไปข้างต้นนะต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงเวลาขาขึ้นของชีวิตหากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ต้องบอกเลยดวงชะตามีโอกาสร่ำโอกาสรวยอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดยิ่งเกิดในลัคนาราศีและวันเกิดตามที่กล่าวไปข้างต้นเนี่ยต้องบอกเลย พลังบุญพลัง โอกาสในเรื่องของความร่ำความรวยความดึงดูดทรัพย์สินเงินทองเนี่ยคูณไปอีก10เท่านะคะเพราะว่าช่วงเวลานี้เนี่ยดวงชะตาของคุณเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะมีวาจาที่ศักดิ์สิทธิ์นั่นหมายความว่าขอพรสิ่งใดมีโอกาสสมหวังดังใจปรารถนานะพูดถึงสิ่งใดจะได้สิ่งนั้นมาอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝันหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าดวงชะตาค้าขายทำธุรกิจรุ่งเรืองอ่ะนะเป็นช่วงเวลาที่ดวงชะตาของคุณจะพาปังพารวยคือทำธุรกิจได้ดีนะลูกค้าลูกหาเข้าเยอะนะมีโอกาสค้าขายร่ำรวยมีโอกาสว่าทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการพูดการสื่อสารงานจะเข้ารัวๆเงินจะเข้ารัวๆแล้วมีโอกาสเหลือเกินว่าวาจาจะศักดิ์สิทธิ์วาจาจะดึงดูดทรัพย์ดึงดูดสินดึงดูดเงินดึงดูดทองนะนะ ทำให้คุณมีโอกาสที่จะร่ำรวยนะมีโอกาสที่จะเป็นเศรษฐีมีโอกาสเป็นมหาเศรษฐีมีโอกาสว่าจะมีเงินล้านนั่นเอง นะ ใครแล้วก็นายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะยินดีด้วยนะ